สวัสดีครับ ผมเหน่งเทียนหลงเหลานะครับ มาพบกันอีกแล้วใน อี พี ที่สามนะครับ เอ้ย สิบสาม อี พี สิบสาม เอ่อ พอดีนึกขึ้นได้ว่า อี พี เนี้ย เอ่อ ตัวเนี้ยมันยังไม่ได้พูดถึง ก็เลยมาพูดถึง แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ เอ่อ ยังถ้าเป็นคนใหม่ๆอาจจะไม่เคยเห็นนะฮะ แต่เป็นสิ่งที่จำเป็นนะสำหรับคนที่จะมาอยู่ในวงการหนังสติ๊กนะ ก็คือกล่องเป้าที่เป็นผ้านะฮะ ไม่ต้องไปตั้งทำกล่องเป้าอะไร เละเทะอันนี้แจ๋วสุดเคลื่อนย้ายก็ง่ายนะฮะ เอาไว้ยิงตรงไหนก็ได้ อ่ะ เรามาดูกันเลยนะ ขอกลับกล้องก่อนจะได้เห็นภาพที่ชัดเจน ผมให้มองตรงนี้แล้วกัน อ่า มองภาพใหญ่ก่อน นี่คือไง เป็นกล่องเข้า เอ่อ กล่องเป้าผ้านะฮะ แต่ตอนมานะฮะ มันจะเป็น เอ่อ มันจะพับเก็บได้นะครับ พับเก็บได้ นะครับ ทีนี้ เอ่อ เนื่องจากจริงๆแล้วเนี่ย ตัวนี้มันไม่ได้ มันไม่ได้ผูกอย่างนี้ มันจะห้อย มันจะมีที่ห้อยอยู่ข้างใน ข้างใน แต่ผมมาเปลี่ยนนะฮะ วิธีการก็อย่างนี้นะครับ ผมก็มาผูกที่ลวดตรงนี้ เห็นไหมฮะ แล้วก็ผมก็จะทำตะขอเป็นตัว ยู อย่างนี้ นะครับ หนังยางเกี่ยวแค่นี้เอง อันนี้ก็จะเป็นซีกลวดจักรยาน นะครับ ซีกลวดจักรยาน มาทำ ทีนี้มาดูด้านใน ตัวนี้ต้องบอกก่อน ของผ้าผ้าตัว ตัวนี้ไม่มีนะฮะ ตัวนี้จะไม่มี มันจะมีผ้าผืนหนึ่งเป็นผ้ารูตะข่ายแบบนี้มาให้ นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นรูตะข่ายซึ่งสามารถซับลูกเหล็ก ลูกกระสุน ลูกดินได้สบายๆมากเลยนะครับ ตัวนี้มันจริงๆแล้วมันจะติดแทนตรงนี้ใน ใน ในตำแหน่งของผม มันจะอยู่ประมาณกึ่งกลาง แต่ผมมาเย็บเพิ่มเพื่อจะให้มันไปซับอยู่ด้านหลัง นะครับ เวลายิงเข้าไปแล้วเนี่ย แล้วก็ขาดยากด้วยนะฮะ ไม่ต้องไปหาผ้าเลย แล้วมันเก็บเสียงที่สำคัญคือมันเก็บเสียง อ่า สาเหตุที่เก็บเสียงเพราะอะไร เพราะมันมีรูนะฮะ รูเล็กๆเนี่ย เพื่อเวลาลูกกระสุนมันไปโดนปุ๊บนะครับ โดนปุ๊บเนี่ย มันจะไปตามลูก แต่ถ้าเราเป็นผ้า ผ้ายืดหรือเสื้อยืด มันจะ รูลมมันจะผ่านยาก มันก็ดังปุ๊กปุ๊กปุ๊ก แต่เนี้ยมันจะค่อนข้างจะเงียบ แต่ตัวนี้ที่ผมทำเสริมขึ้นมา มันเป็นริ้ว ซึ่งเป้าทุกอันของผมเนี่ย ผมจะทำเป็นริ้วหมดเลย แต่ริ้วนี้ควร ควรจะลอยนะฮะ เนื่องจากผมเอาอีกอันหนึ่งมา มันเลย มัน มันเลยลากกับพื้นนิดนึง จริงๆแล้วควรจะลอยสูงประมาณสักหนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วนะฮะ ริ้วตัวนี้จะมีประโยชน์แบบนี้ เดี๋ยวผมขอปรับกล้องนิดนึง อ่า โอเค ริ้วตัวนี้มีประโยชน์คือหนึ่งเวลาเรายิง ลูกกระสุนมาที่เป้า มันจะผ่านริ้วตัวนี้ มันจะช่วยซับแรง แรงปะทะก่อน หลังจากนั้นที่ไปโดนเป้าเนี่ย ถ้าเกิดมีลูกกระเด็นออกมาเมื่อไหร่ มันจะมาติดที่ผ้านี้ แล้วมันจะตกตรงนี้ แต่จริงๆแล้วตอนที่เราซื้อกล่องเป้าที่ไม่มีริ้วนะฮะ ลูกก็น้อยลูกมากครับ ที่จะกระเด็นออกมาข้างนอก เห็นไหมครับ มันจะมีกรอบกัน ตัวนี้มันจะกว้างประมาณ สี่สิบ เซนคูณสี่สิบ เซนซึ่งเราจะไว้ที่ห้องนอนก็ได้อะไรก็ได้ เราก็ไปเปลี่ยนเป้าเป็นเป้าขนาดเล็กขนาดใหญ่ อยากยิงเมื่อไหร่ยิงเลย อย่างผมเนี่ยยิงทั้งท้ายรถทั้งหน้ารถอะไรอย่างเงี้ย อยู่ในห้องนอน ผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับ เป็นกล่องเป้าผ้าราคาตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบไม่เกินนี้ ประมาณนี้นะครับกล่องเป้าผ้าตัวนี้ผมแนะนำเลย ตัวนี้ดีมากเดี๋ยวผมจะทดลองยิงให้ดูว่าถ้าลูกเหล็กยิงแล้วเป็นไงลูกดินยิงแล้วเป็นไงนะฮะ อย่างละสักห้าลูกก็พอนะฮะแล้วเดี๋ยวมาดูว่ามันจะมีซากอยู่ในนี้ไหมตอนนี้ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรเลยนะไม่มีอะไรเลย โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองดูกัน ระยะใกล้ๆอ่ะนะฮะใกล้ๆเดี๋ยวผมขอตั้งแป๊บนึง โอเค ตอนนี้ฝนมันตกอยู่นะ ผมก็ต้องรีบยิงหน่อยเดี๋ยวกล่องมันเปียกโอเค เห็นไหมเอ่ยอ่ะเห็นนะเอาใกล้ๆใกล้ ยิงแบบเร็วๆว่าฝนมันตกเมื่อกี้แรงมากเลย ตอนนี้ผมใช้ลูกเหล็กนะผมจะยิงดูแค่ห้าลูกก็พอไม่เยอะ นะครับ ได้ยินเสียงไหมมันค่อนข้างจะเงียบ ผมจะยิงไม่โดนเป้าแล้วดูเสียงมันนะ อันนี้คือยิงไม่โดนเป้าให้ฟังเสียงว่ามันเงียบแค่ไหน เราเทสกันเห็นเห็น นะ อันนี้ยิงไม่โดนเป้านะ ให้ดูว่าลักษณะ เสียงยังไง อันนี้โดนเป้า อันนี้ยิงแบบไม่โดนเป้านะฟังเสียงกัน เห็นไหมครับ กี่ลูกแล้วไม่รู้ยิงเพลินเลย ลูกท้าย นะ โอเค ทีนี้เรามาดู ว่า กระสุนนะครับจะอยู่ในนี้กี่นัดเมื่อกี้น่าจะยิงไปประมาณห้าหรือหกนัดไม่แน่ใจ นะครับ เงียบไหมครับเสียงยิงไปห้านัด เนี่ยครับ กระสุนจะอยู่ห้านัดเนี่ยมันก็อยู่ในเนี้ย นะครับ แล้วมันเงียบที่สำคัญคือมันเงียบแต่ที่ดีไปกว่านั้นคือมันสามารถเอาเราไปเคลื่อนที่ไปที่ไหนก็ได้นะครับแต่ถ้าผ้าตัวนี้ใครจะแนะนำผมแนะนำนิดนึง เป้าเกือบทุกชนิดของผมเดี๋ยวผมพาไปดูเป้าใหญ่ที่ผมซ้อมเอ้ยหกลูกเนี่ยหกลูกนี่ลูกหนึ่งนี่ลูกหนึ่ง นะจำตรงนี้ไว้นะฮะ ผมไปดูตอนนี้ฝนมันตกอยู่ เห็นไหมฮะ เป้าทุกอันผมจะมีริ้วผ้าหมดเลยเวลามันโดนปุ๊บมันซับแรงไปโดนข้างในปุ๊บผมก็ใช้ผ้าตะข่ายเหมือนกันแต่ผ้าตะข่ายตัวนี้ถ้าเราจะวางแบบโดดๆลอยๆนะฮะ ขอให้มีผ้าอีกผืนหนึ่งนะครับเป็นผ้าผ้าเอ่อเสื้อยืดก็ได้ห่างอยู่ห่างอยู่ประมาณสักเจ็ดถึงสิบเซน กันผ้าตัวนี้ม้วนขึ้นไปแต่ถ้าเรากลัวมันม้วนก็ไปผูกเชือกนี้ไว้หน่อยนึงเป็นเอ็นนะฮะให้หย่อนๆเวลาม้วนมันจะดึงลงมา ทุกตัวผมจะมีหมดเห็นไหมครับ นี่คือกล่องเอ่อตัวผ้าของผมนะครับ ก็มันจะมีประโยชน์ตรงนี้ แต่ผ้าตัวนี้เนี่ยผมได้ทดลองมาหลายต่อหลายผืนแล้ว นะครับทดลองมาเยอะมากกับผ้าผืนนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งกล้องหลุด ผมทดลองมาเยอะมากก็ผมไปได้ร้านยี่สิบบาทเอาดูชัดๆนะผมก็ไม่รู้เรียกผ้าอะไร มันจะมีตะข่ายเล็กๆมันจะเป็นผ้าตะข่ายเล็กๆมันผิวเบาเบามากนะครับแต่ถ้าเป็นผ้าบางชนิดเนี่ยพอเรามาตัดเออแล้วบอกก่อนถ้าเราจะตัดอย่างนี้จะทำนะครับก็ประมาณสักหนึ่งนิ้วตัดหนึ่งนิ้วเอาสองสามผืนมาซ้อนให้มันซ้อนให้มันริ้วบางๆกันนะให้มันบางๆกัน นะครับ ถ้าเป็นผ้าบางชนิดเนี่ยยิงไปนัดเดียวไอ้นี่หงิกเลย แต่อันนี้ผมใช้มาปีนึงแล้วยังไม่เป็นไรเลย นี่ปีนึงแล้วฮะ ยังไม่เป็นไรเลยนะครับ แล้วก็ผมไปซื้อร้านยี่สิบบาทเอ่อมันเป็นเสื้อเสื้อใส่นอนแบบบางๆอะฮะตัวยี่สิบบาทตอนนั้นผมเหมาเหมาทั้งร้านเลยมันจะมีแบบนี้กับแบบนี้สองแบบ ใช้ได้ทั้งสองแบบแต่ผมก็เรียกมันไม่ถูกนะแต่มันบางมากเป็นไนล่อนหรือไงเนี่ยนะครับลองไปหาดูนะครับ ก็แนะนำถ้าใครอยากจะซื้อกล่องผ้าก็ติดต่อไปที่เอ่อแอดมินตั้มนะฮะเพจเอ่อ Shooting Slingshot Thailand นะครับแล้วก็อีกอันก็จะเป็นคุณวินัยนะครับคุณวินัย ขอกลับกล้องนิดนึงโอเคคุณวินัยก็จะมีนะครับเอ่อเป็นกล่องเป้าผ้าเพราะวันนี้ก็ลองสอบถามแล้วน่าจะมีอยู่สองคนนี้แหละ ผมว่ามีประโยชน์ครับถ้าใครไหนๆจะเล่นทั้งทีแล้วตัวนี้ไม่ต้องมานั่งทำกล่องกระดงกระดาษเอาเลยมาทำโอ้เหนื่อยนี่เลยง่ายดีติดติดรถไปไหนมาไหนได้ อยากถ้าใครเคยคิดดูกันก่อนที่ผมซ้อมยิงตอนเช้าผมก็จะเอาของผ้าวางไว้ท้ายรถแล้วยิงบางทีก็วางไว้หน้ารถแล้วยิงนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปต่อไป จะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับคนมือใหม่ แล้วจะยิงโชว์เพื่อนนะครับผมจะเอา อย่างนี้ ลูกดินตัวนี้ นะครับ วางไว้แล้วยิงด้วยลูกดินตัวนี้ เทคนิคการยิง ยังไงให้โดนง่ายๆเอาไปโชว์เพื่อนเล่นๆกันโอเคนะครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนถ้าใคร ออชอบก็ กดไลค์กดแชร์ได้นะแต่ในเพจนี้อาจจะแชร์ไม่ได้อาจจะต้องใช้ Copy แล้วก็แชร์ออกไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ